สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Isuzu D-Max Hi-Lander Cab โฟร์ สองคูณสี่ สามจุดศูนย์ M เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สีเทาแลมโบ หรือที่เรียกว่าสีเทาโอเพกใหม่นะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของ Hi-Lander สี่ ประตูเลยก็ว่าได้นะครับ รุ่นท็อปสุดของ Hi-Lander สี่ ประตูนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เนื่องด้วยออปชั่นระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มนะครับ เครื่องยนต์ที่แรงและประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ดีไซน์ภายนอกนี้ไม่ต้องห่วงเลย สวยงามแน่นอนเลยนะครับ Isuzu ออกมาแต่ละปีนั้น สวยงามทุกๆรุ่นทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ เชื่อถือได้แน่นอนนะครับสำหรับ Isuzu นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายได้ ทั้งการใช้งานในเมือง การใช้งานในชีวิตประจำวัน การใช้งานส่วนตัวก็ได้ การใช้งานเอาไปท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวก็ได้ หรือจะเอาไปใช้งานบรรทุกของเล็กๆน้อยๆใช้งานบรรทุกของที่จะเตรียมไปขายตามถนนคนเดินต่างๆ หรือตลาดนัดต่างๆนะครับ แต่ต้องการรถกระบะสี่ประตู รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็คันที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ทางโชว์รูมเขามีการตกแต่งด้วยชุดแต่ง Thunzer นะครับ นี่ให้ความเท่ดุดันมากๆเลย เพื่อเสริมเพื่อเสริมความเท่ให้กับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ เอาละครับไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย ให้ความสว่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ กรอบไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็จะเป็นกรอบไฟตัดหมอก ดีไซน์สีใหม่แบบนี้เลย สีเทาดำประมาณนี้ ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ กระจังหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Double Dimension นะครับ รูปทรงเขี้ยวเล็กประมาณนี้ และแต่ว่างานสีนั้นก็จะออกแนวสองสีไปหน่อยนะครับ ด้านบนก็เป็น สีเทาประมาณนี้ ส่วนด้านล่าง ครึ่งด้านล่างก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็พิเศษกว่านั้น ตรงแถบมีการตกแต่งลาย Kevlar มาให้ด้วยนะครับ โลโก้ Isuzu แบบโครเมียมก็มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็ตะแคงรังผึ้งด้านในที่ช่องดักลมเป็นแบบตีเส้นดีไซน์ใหม่นะครับ กันชนหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นกันชนหน้าดีไซน์ใหม่สีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ว่าทางโชว์รูมเขามีการตกแต่งด้วยชุดแต่งกันชนหน้าของ Thunzer นะครับนี่ สีดำด้านแบบนี้เลย มีโลโก้ Thunzer มาให้ด้วยนะครับนี่ เพื่อเพื่อเพิ่มความหล่อดุดันมากๆเลย แล้วก็เพิ่มความเร้าใจมากกว่านี้ด้วยการตกแต่งชุดตกแต่ง ที่ฝากระโปรงหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย มีลายขีดด้วยนี่เหมือนเหมือนเท้าเสือเอามาขีดอ่ะโอ้โหดุดันมากๆเลยสำหรับชุดตกแต่งฝากระโปรงหน้านะครับ หล่อมากๆ สุดยอดมากๆเลย กระจกบังลมหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกบังลมหน้าแบบ ไอ อาร์ Cut นะครับ ช่วยกรองรังสีอินฟราเรดป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้นะครับ ลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้ดีเลย เสาอากาศยังคงเป็นแบบสั้นมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ ใบปัดน้ำฝนนั้นเป็นแบบ auto built-in นะครับ พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดแบบ brake type นะครับ ปัดได้สะอาดหมดจด ไม่บดบังไม่บดบังทัศนทัศนวิสัยในการขับขี่แน่นอนนะครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละมาดูกุญแจกันเลย ตัวกุญแจในรุ่นนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมท smart key นะครับ หรือที่เรียกว่า Isuzu Genius Entry พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับ ล็อกและปลดล็อกก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ สัญญาณการขโมยก็มีมาให้เหมือนกัน พิเศษกว่านี้ในรุ่นนี้นะครับ เกรด M ก็จะมาพร้อมฟังก์ชัน Remote Engine Start นะครับ สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ในระยะ ยี่สิบ เมตร เพื่อเพิ่มความเย็นภายในห้องโดยสารประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเปิดประตูรถแล้วกลับเข้ามาในรถก็ต้องสตาร์ทรถใหม่นะครับ
เดี๋ยวก่อน
สตาร์ทรถที่ปุ่ม Push Start นะครับเพราะเป็นเรื่องเพราะเป็นในเรื่องของฟังก์ชัน
จะออกไงวะเนี่ย
เพื่อเพิ่มความเย็น เพิ่มอุณหภูมิภายในห้องโดยสารประมาณนี้นะครับ และก็เพิ่มความเร้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบสีดำด้านนะครับพร้อม การตกแต่งเหมือน น็อตล้อประมาณนี้เจ็ดตัวนะครับนี่โอ้โหดุดันมากๆเลยสุดยอดมากๆล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์ใหม่สีทูโทนปัดเงาขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ของ Bridgestone Dueler High Terrain นะครับระบบการสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับยางบังโคลนนั้นมีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับสำหรับยางบังโคลนนะครับแล้วก็บันไดข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นบันไดข้างสีดำพร้อมแถบสีเงินด้วยนะครับกระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีเดียวกับตัวรถสลับกับสีดำด้านนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับสามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้นะครับที่มือจับเปิดประตูรถด้านนอกเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะครับแต่สำหรับบานคู่หน้าก็จะมาพร้อมปุ่ม Smart Keyless ด้วยนะครับที่ปุ่มที่ปุ่มสีดำตรงนี้เลยสามารถล็อกและปลดล็อกประตูได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับโดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Smart Key นะครับสติกเกอร์ My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max นั้นอันนี้ของทางโชว์รูมนะครับแล้วก็ชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็ประมาณนี้เลยเหมือนกับชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อด้านหน้านะครับแต่ว่าด้านหลังมันจะ เพิ่มตรงที่เพิ่มตรงที่ฝาฝาถังน้ำมันโอ้โหให้ให้ให้มีความเนียนตามากยิ่งขึ้นเลยสวยงามมากๆนะครับล้อและยางด้านหลังก็ใช้เดียวกับล้อหน้าเลยนะครับ ล้อลอยสีทูโทน สิบแปด นิ้วพร้อมยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะครับระบบการสะเทือนหลังเป็นแบบแหนบซ้อนสามแผ่นนะครับพัฒนาใหม่ได้ดีมากๆเลยแล้วก็ชุดตกแต่งคิ้ว ไฟท้ายตรงเนี้ยนะครับนี่ด้านข้างตรงเนี้ยก็เป็นสีดำด้านนะครับนี่พร้อมสติกเกอร์ Thunzer ด้วยนะครับ ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Dual Sonic นะครับสีรมดำแบบนี้เลยพร้อมการตกแต่งแถบสีสีเทาดำก็มีมาให้ด้วยนะครับ โลโก้ Isuzu D-Max แบบโครเมียมนะครับเสริมความเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียว แล้วก็ เพิ่มความเร้าอ่ะเดี๋ยวไปดูที่เปิดฝาท้ายกระบะกันก่อนที่เปิดฝาท้ายกระบะก็จะเป็นแบบโครเมียมพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร้าใจมากกว่านี้ด้วยชุดตกแต่งคิ้วฝาท้ายกระบะนะครับคิ้วฝาท้ายกระบะรูปทรงบวกแบบนี้เลยเป็นแบบสีดำด้านพร้อมปั๊มด้วยโลโก้ Thunzer นะครับนี่ปั๊มด้วยโลโก้ Thunzer นะครับ ชุดตกแต่ง เป็นแบบบวกโอ้สวยงามมากๆเลย โลโก้ M และโลโก้ ดี ดี ไอ นะครับเป็นแบบโครเมียมสลับกับสีฟ้าแบบนี้เลยกระจกบานหลังก็ยังมีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับพื้นที่กระบะท้ายก็ออกแบบได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็พื้นปูกระบะ Isuzu D-Max Accessory นะครับทางโชว์รูมเขาจะมีการแถมแถมมาให้นะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ เดิมทีกันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถสลับกับสีดำด้านนะครับ เป็นแบบ built-in ติดมากับตัวรถเลยนะครับ แต่ว่า ทางโชว์รูมเขามีการตกแต่งด้วยชุดตกชุดตกแต่ง กันชนท้ายประมาณนี้โอ้โหให้ดูสวยงามมากๆเลย สีเดียวกับตัวรถสลับกับสีดำด้านประประมาณนี้นะครับนี่ให้อารมณ์ที่สวยงาม แล้วก็ดุดันมากๆเลยนะครับนี่โอ้โหสุดยอดมากๆลักษณะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนี่ทำออกมาอย่างดีเลยนะครับสำหรับชุดแต่ง Thunzer นะครับ นี่ อ่ะให้ชมด้านหลังกันเลยนะครับก็ อาจจะมีป้ายโฆษณาทางโชว์รูมบังนิดนึงนะครับก็ ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะครับระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับทั้งระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เข็มขัดนิรภัย สามจุดห้า ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้า ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่งคู่หน้า สอง ตำแหน่งด้านข้างคู่หน้า สอง ตำแหน่งม่านถุงลมด้านข้าง สอง ตำแหน่งระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ระบบกล้องมองหลังเซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอด แปด จุดรอบคันหรือ Park Sensor นะครับ ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงาน Crash Unlock ระบบปลดล็อกประตูจังหวะเดียว One Motion Unlock ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก บี โอ เอส นะครับ แล้วก็สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ด้วยนะครับนี่ แล้วก็โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็ก Ultra High Tensile และก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างนะครับถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitor แล้วก็ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ Rear Cross Traffic Alert ด้วยนะครับนี่ถือว่า สุดยอดจริงๆสำหรับรุ่นเกรด M นี้นะครับระบบความปลอดภัยถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับทั้งในรุ่น Hi-Lander สี่ ประตูแบบนี้เลยแล้วก็ในรุ่น V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นะครับที่อยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้นะครับนี่ถือว่า สุดยอดสวยงามแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะครับ ก็รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีแน่นอนเลยนะครับตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถกระบะสี่ประตูนะครับรุ่นนี้ก็ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถกระบะเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับขนาดพี่นุกเองก็ชอบและอยากได้รุ่นนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสวยงามน่าใช้มากๆออปชั่นระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มจริงๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ เอาละครับ เรามาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ เปิดประตูรับทรัพย์กันไปเลยนะครับ เพื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ก็ภายในห้องโดยสารนะครับ ถือว่าออกแบบให้มีความหรูหราสง่างาม แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ ดูตอนหน้ากันไปเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารถือว่าออกแบบให้มีความสวยงาม กว้างขวางหรูหราโดดกว้างขวางโดดเด่น บรรยากาศภายในห้องโดยสารถือว่าดีมากๆเลยตามแบบฉบับ Isuzu D-Max เลยทีเดียวนะครับ แผงข้างประตูก็แผงข้างประตูก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบสีดำนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำเดินด้ายด้วยสีเงินด้วยนะครับ แล้วก็ลายดาบด้านข้างเป็นแบบสีสีเทาหรือสีเงิน smoke silver ประมาณนี้ แล้วก็ที่มือจับเปิดประตูรถด้านในเป็นแบบสีบรอนซ์เงินทั้งสีทั้งสี่บานเลยพร้อมกับที่ล็อกและปลดล็อกประตูอัตโนมัติพร้อมระบบ Crash Unlock ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ ที่พักแขนข้างประตูเป็นแบบบุหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินนะครับ แผงควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นแบบสีดำสีดำเงา piano black นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าและ central lock ก็มีมาให้เหมือนกันแต่ว่าระบบออโต้และกันหนีบมีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นปุ่มปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็ปุ่มพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็มีมาให้เหมือนกัน ลำโพงในรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ตำแหน่งนะครับ รวม tweeter และ roof speaker ด้วยนะครับ แล้วก็เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำ เดินด้ายด้วยสีเงินดีไซน์ใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้เลยนะครับนี่ดีไซน์ใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้เลยนะครับ ออกแบบให้มีความนั่งสบายนุ่มนวลแล้วก็โอบกระชับได้ดีรับกับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว มีการออกแบบปีกนกให้รองรับกับสรีระได้ดีด้วย แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีเทคโนโลยี Cool Max ด้วยนะครับนี่ช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับ แล้วก็มีระบบ ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็การปรับเบาะนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ปรับเลื่อนเอนได้แมนนวลนะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าออกแบบให้มีความสวยงามหรูหรา โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Isuzu D-Max เลยทีเดียวนะครับ พวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีเงิน เดินด้ายด้วยสีเทานะครับ นี่จับได้กระชับมือมากๆเลย เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตสามก้าน ปรับระดับได้สี่ทิศทางทุกรุ่นนะครับ โลโก้ Isuzu แบบโครเมียมก็มีมาให้เหมือนกัน ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นปุ่ม Multi Function สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และการรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัย ด้านขวาก็เป็น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็ปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ แถบสีเงิน Smoke Silver ก็ติดที่พวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็ช่องแอร์ฝั่งผู้ขับขี่พร้อมพร้อมการตกแต่งแถบสีเงิน แล้วก็มีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ พร้อมกับที่วางแก้วน้ำฝั่งผู้ขับขี่มาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถวางแก้วน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็น ระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติ เมื่อรถหยุดชั่วคราว หรือจอดติดไฟแดงประมาณนี้ ส่วนตรงกลางก็เป็นระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี เอส ประมาณนี้ แล้วก็ด้านขวาก็เป็นปุ่มปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำสี่ระดับ ก็คือระดับศูนย์ถึงระดับสามนะครับก็นี่อันนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงรถ แล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาตรมือจับขึ้นรถนะครับ มีทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะครับ มือจับขึ้นรถมีทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะครับ อีกสี่อันเป็นแบบพับ ส่วนอีก สี่อันที่ตรงเสาประตูรถเป็นแบบเป็นแบบตายตัวนะครับ แล้วก็มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้เป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงแบบ Optitron Super Vision พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบ ที เอฟ ที ดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็วัสดุแผงคอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำเดินด้ายด้วยสีเงินนะครับ แล้วก็ มีช่องวางของหรือช่องวางพระเครื่องก็ได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะปิดไม่แน่นนิดนึง แต่ก็เปิดได้สบายๆนะครับ พร้อมกับปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ การตกแต่งแถบสีเงิน Smoke Silver นะครับ ออกแบบให้มีความสวยงามหรูหราและโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าพร้อมการตกแต่งแถบสีเงิน แล้วก็มีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีที่วางแก้วน้ำฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาให้ด้วยนะครับ ก็จะดึงไม่ออกหน่อยนะครับ ช่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างนะครับ ก็อาจจะเปิดไม่ออกหน่อยนะครับ ก็ สามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลาย แล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Isuzu ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องแอร์ตรงบริเวณคอนโซลด้านหน้า สอง คู่หน้าแบบนี้เลยช่องแอร์นะครับ พร้อมการตกแต่งแถบสีเงิน แล้วก็มีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ เครื่องเสียงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ แล้วก็มี Navigator นำทางมาให้ด้วย แล้วก็ มีฟังก์ชันแยกการทำงานหน้าจอเป็น สอง ฝั่งนะครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุมหน้าจอด้วยนะครับ แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้สองโซน แยกอิสระซ้ายขวานะครับ นี่ Dual Zone นะครับ รูปทรงเปียโนแบบนี้เลย ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆ เธอร้อนฉันเย็น เธอเย็นฉันร้อนประมาณนี้ ช่องเสียบ Power Outlet นะครับ สิบสอง วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ มีมาให้ หนึ่ง ช่องตรงนี้ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ต่อช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็ให้มาแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของปุ่ม ระบบเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนนะครับยังคงเป็นแบบแมนนวลเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นออโต้เหมือน มิว เอ็กซ์ แต่อย่างใดนะครับไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารบริเวณด้านหน้าหรือไฟส่องอ่านแผนที่นะครับยังคงเป็นแบบหลอดสีส้มอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นหลอดสีขาว แอล อี ดี แต่อย่างใดก็สามารถกดเปิดปิดได้จากปุ่มตรงกลางนี้ก็ได้หรือ ที่ตัวหลอดไฟก็ได้นะครับตามความสะดวกของท่านนะครับกล่องเก็บแว่นตาก็สามารถเก็บแว่นตาได้จากกล่องนี้ได้สบายๆแน่นอนเลยนะครับที่แผงบังแดดฝั่งผู้ขับขี่นะครับวัสดุหุ้มผ้าและ พี วี ซี สีเงินนะครับมีช่องเสียบเอกสารอยู่ด้านหลังด้วยแล้วก็มีกระจกและไฟมาให้ด้วยนะครับนี่มีกระจกและไฟมาให้ด้วยนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยก็ คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้านะครับก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับ และก็แน่นอนอยู่แล้วที่แผงบังแดดฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็มีเหมือนกันเลยทั้งกระจกและไฟนะครับนี่ มีกระจกและไฟมาให้ด้วยคุณผู้หญิง ส่องและแต่งหน้าได้สบายๆเลยนะครับ
สอบถามได้นะคะ
ครับอ๋อกำลังถ่ายอยู่ครับถ่ายคลิปอยู่ครับ
อ๋อได้ค่ะ
เอาไปลงช่อง YouTube อะครับ
เจ้า
ครับ
ก็พอดีมีที่ปรึกษาการขายเข้ามาทักทายแล้วก็ สามารถให้สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับก็ตอนนี้ขอรีวิวไปก่อนนะครับอ่ะโอเครีวิวกันต่อเลย เกียร์ในรุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับนี่เกียร์อัตโนมัติหกสปีดแบบ Revtronic แล้วก็มีเลือกโหมดการขับขี่แบบเกียร์ธรรมดามาให้ด้วยนะครับตัวเกียร์นั้นก็ออกแบบให้มีความสวยงามมากๆเลยนะครับอัตราทดเกียร์เกียร์หนึ่ง สามจุดหกศูนย์ศูนย์ เกียร์สอง สองจุดศูนย์เก้าศูนย์ เกียร์สาม หนึ่งจุดสี่แปดแปด เกียร์สี่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เกียร์ห้า ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด เกียร์หก ศูนย์จุดห้าแปดศูนย์ เกียร์ถอยหลัง สามจุดเจ็ดสามสอง อัตราทดเฟืองท้ายต่อหนึ่ง สามจุดเจ็ดสองเจ็ด ครับแล้วก็ด้านซ้ายเป็นปุ่ม Park Sensor หรือเซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอด แปด จุดรอบคัน ส่วนด้านขวาก็เป็นระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี นะครับส่วนอีกสี่อันก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือแบบแมนนวลเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์รถกระบะนะครับแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเป็นแบบบุหนัง soft touch สีดำเดินได้ด้วยสีเงินนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วยก็อาจจะมีกระดาษทิชชู่ไปหน่อยนะครับก็สามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายนะครับตรงนี้จะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆพวกไม้จิ้มฟันลูกอมประมาณนี้แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำตรงบริเวณคอนโซลกลางด้วยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะหมดละ ประมาณนี้ ภาคจนเหนื่อยก็ หมดละถือว่า ออปชั่นเสียอำนวยความสะดวกถือว่าจัดเต็มและสะดวกสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็เราไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับนี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังถือว่าออกแบบให้มีความ กว้างขวางนั่งสบายด้วยนะครับ เวลาเดินทางไกลๆนี้นั่งสบายทุกการเดินทางทั้งครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูง อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็วัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลย เป็นแบบเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำเดินด้ายด้วยสีเงินนะครับ ดีไซน์ใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์ใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้เลย ออกแบบให้มีความนั่งสบายนุ่มนวล ได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เวลาเดินทางไกลๆนี้นั่งสบายแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกล่อง กล่องใส่โบชัวของหรืออุปกรณ์ในการขายของทางเซลล์ประมาณนี้ ที่พักแขนตรงกลางก็สามารถ ดึงที่พักแขนลงได้เพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ที่แผงคัด แผงข้างประตูฝั่งฝั่งตอนหลังก็ประมาณนี้เลยเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีกล่องใส่โบชัวหรืออุปกรณ์การขายของเซลล์อยู่อยู่ที่นี่บ้างก็ครับ แต่ด้วยเวลามีจำกัดนะครับ ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็มีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยพร้อมการตกแต่งแถบสีเงิน Smoke Silver อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็มีมาให้หนึ่งช่องตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหลุมวางอะไรเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ แล้วก็กระเป๋าใส่หนังสือหรือกระเป๋า ใส่เอกสารต่างๆ ประมาณนี้ก็มีมาให้ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้านะครับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าพิเศษกว่านี้ มีที่แขวนของหรือที่แขวนถุงกับข้าวประมาณนี้ รับน้ำหนักได้ สี่ กิโลกรัมนะครับ นี่ แล้วก็ไฟส่องแล้วก็บนเพดานพื้นบนเพดานเป็นแบบสีเงินนะครับ มีลำโพงมาให้ด้วยลำโพงมี หก ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ไฟส่องไฟส่องสว่างบนเพดานภายในห้องโดยสารหรือไฟเก๋งก็ยังเป็นแบบหลอดสีส้มอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ หมดละ ภาคจนเหนื่อยละ ก็ โดยรวมถือว่า สุดยอดสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลย บรรยากาศภายในห้องโดยสารดีมากๆเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ขนาด สามพัน ซีซี นะครับ รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ นะครับ วี จี เอส Turbo Intercooler สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ต่อ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ และก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ นี่ แรงประหยัดน้ำมัน ทนเต็มพิกัดเงียบยิ่งขึ้น และรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ พัฒนาใหม่ได้ดีมากๆเลย เป็นเครื่องยนต์ที่ชาว Isuzu นั้นภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ และได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีจากผู้ใช้รถ Isuzu เลยทีเดียวนะครับ แรงประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ก็ สุดยอดมากๆ เอาละครับ ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายกันนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับการพาชมรถ Isuzu D-Max Hi-Lander Cab โฟร์ สองคูณสี่ สามจุดศูนย์ M เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สีเทาแลมโบ หรือสีเทาหรือสีเทาโอเพกใหม่ราคา หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Isuzu ศาลาเชียงใหม่นะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Isuzu ศาลาเชียงใหม่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังจะซื้อรถ Isuzu สักหนึ่งคันประมาณนี้ หรือว่ามาชมรถ Isuzu กันก่อนก็ได้ หรือว่ามาทดลองขับรถ Isuzu ก่อนการตัดสินใจซื้อ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Isuzu หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ Isuzu ศาลาเชียงใหม่นะครับ Isuzu ศาลาเชียงใหม่นั้นมีทั้งหมด ห้า สาขานะครับ หนึ่ง ดอนจันทร์สำนักงานใหญ่ สอง หน้าโรงเรียนปริ้น สาม สันป่าตอง สี่ จอมทอง ห้า สันทรายนะครับ ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเชิญได้ที่นั่นเลยนะครับ กับ Isuzu ศาลาเชียงใหม่นะครับ โทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ จะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับ โปรโมชั่นแคมเปญ โปรโมชั่นแคมเปญพิเศษ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Isuzu ศาลาเชียงใหม่ ทั้ง ห้า สาขานะครับ ก็สามารถมาชมรถมาซื้อรถ Isuzu กันก่อนก็ได้นะครับ สามารถมาชมรถมาซื้อรถ Isuzu กันได้นะครับ กับ Isuzu ศาลาเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ถ้านี้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้และฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยจะได้มีกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็ประมาณนี้พากจนเหนื่อยละอ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ